สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวการุณนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่นะคะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 75 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สีนะคะ สีละ 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 75 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะนี่นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ก่อนนะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นค่ะ สอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้แบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมา สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ 1 2 3 นะ พาดข้าม3เส้นค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไปนะคะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป นี่ค่ะ พาดข้าม3เส้นไปแบบนี้ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นกลับไปนะคะ สอดลอด3เส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ แบบริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะคะ1นับ1นับ2นะคะ สอดรูที่2มาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ดึงมาแบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมา นี่นะคะ สอดไป นี่นะคะเนี่ยแบบนี้นะ พับมาด้านนี้ พับลงมา นี่ค่ะ นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้สวยเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วประคองประคองดันดันกลีบแบบนี้นี่ค่ะ ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้สอดเก็บค่ะ สอดลอดกลับไปแบบนี้ ลอดต่ำ3เส้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปแบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะต่อมานะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรนะคะ2สีนะสีละ8เส้นนะคะ นี่ค่ะเราจะเอาสี นี่นะคะสีบานเย็นไว้ด้านบน สีขาวไว้ด้านล่างค่ะนี่ค่ะ สอดไปนะ สอดไปแบบนี้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดนะคะเราตัดสีขาวมายาวไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะอันนี้เราจะตัดปลายริบบิ้นสีขาวที่มันยาวไปเกินไปนะคะเราจะตัดออกก่อนนะ เราตัดมายาวไปนิดนึงค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ เราก็สอดเสร็จแล้วแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดริบบิ้นออกมานะ นี่นะคะจับริบบิ้นนะพับตัดมุมนะคะพับตัดมุมนะคะมาด้านหลังแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็มาด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งรูนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะคะจับปลายริบบิ้นทั้งสองเส้นให้เสมอกันค่ะแล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ พับตัดมุมมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลงไป นี่นะคะเส้นสุดท้ายแล้วนะ ดึงมาแบบ นะคะพอเราได้แบบนี้นะสอดเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ นะคะ เราก็พลิกริบบิ้นกลับด้านนี้นะคะสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี้นะเอานิ้วชี้นะคะกดฝั่งนี้ไว้นะคะ กดกลีบฝั่งโน้นไว้นะคะจะได้ไม่หลุดนะ นะคะดึงไปแบบนี้ สอดไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะนี่นะพอสอดเสร็จเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นออกมาค่ะ พับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้งแล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งนะคะ สอดคล้องเข้าไปในนี้ นะคะ นี่เราไม่ต้องตัดมุมแล้วนะ ชั้นที่สองแล้วก็สอดไปได้เลยนะคะนะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับไปค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะล็อกนะคะจับโค้งขึ้นไปนะคะโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ สอดล็อกลงมานะคะแบบนี้นะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ จับขึ้นไปค่ะด้านบนค่ะโค้งลงมาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นะคะพับสอดกลับขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะแบบนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน2เส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี้เราก็สอดขึ้นไปเลยนะคะ นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาค่ะปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกันเลยสอดขึ้นไป นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้กลับขึ้นไปค่ะ นี่นะคะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวการุณนะคะนี่นะคะสวยๆง่ายๆของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ